ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มื้อนี้กลับมาอีก ป่าข้าวโพดเสียเบิดละค่ะพี่น้อง อยากอันพอดีแม่มาล่อนมายางมาแลนอยู่หมองเก่าละค่ะพี่น้อง แล้วก็ ตกใจเบิดค่ะ เขามาตัดไปเบิดละค่ะข้าวโพดนะเหลือแต่ตอตัดเอาออกไปจนเบิดทุกอันอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เหลือแต่ตอค่ะ <laughs> บ่เห็นมีข้าวโพดเลยเขาเจ้ามาตัดไปเบิดละค่ะ แก่ไปเบิดละแต่ว่าเขาเจ้าก็ปลูก ไถ กำลังไถค่ะพี่น้องไถกบนาดินละเพิ่นก็สิปลูกอัน วัชพืชค่ะคล้ายๆค่ะเป็นบ้านเฮาก็สิปลูกเป็นพวกบักถั่วดินไปจังซี่นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นปลูกเป็นพืชคุ้มดินซื่อๆค่ะให้มันใหญ่แล้วก็อ่าไถกบไม้เป็นปุ๋ยเพื่อจะจะปลูกอัน แนวอื่นต่อไปอาจจะเป็นปลูกหัวน้ำตาล หัวน้ำตาลพี่น้องยังพันเคยเห็นเนาะคันปีนี้เขาเจ้าปลูกก็สิได้เห็นอยู่ค่ะหัวน้ำตาลอยู่ทางพี่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดน้ำตาลเป็นหัวมัน อันหัวใหญ่ๆค่ะ หัวหนึ่งก็เป็นกิโลพุ่นละ หัวซ้ำเพียค่ะพี่น้อง อันคันเป็นบ้านเฮาก็สิปลูกข้าวโพดเอ่อปลูกอ้อยค่ะแต่อยู่พี่เขาเจ้าสิปลูกเป็นต้นหัวน้ำตาลแทนเพื่อจะเอาไปเฮ็ดน้ำตาลเนาะถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าเขาเจ้าปลูกก็สิได้เห็นอยู่แม่มาล่อนก็สิถ่ายทอดให้เบิ่งนำค่ะ นี่ค่ะพี่น้องป่าข้าวโพดที่ข่อยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งดูๆอะแปรเนอเติดเลยค่ะบ่เหลือเลย เหลือแต่ สวนอัน หน่อไม้ฝรั่งค่ะเขียวๆที่เห็นอยู่ ฟังทางพี่กับแปลนเบิดละค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆว่าไอ้ม้วนที่เขาเจ้าปลูกเขียวๆนี่ คืออิหยัง มันกำลังขึ้นค่ะ แม่มาล่อนคาดว่าสิเป็น เพิ่นปลูกถิ่มซื่อๆค่ะปลูกให้มันเป็นเป็นปุ๋ย กามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยใหญ่เพราะอันนี้แบบว่าเพราะว่ามันสิย่างเขาหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องมันปลูกหยังก็บ่ได้แล้วเพิ่นก็สิปลูกเป็นพืช คุ้มดิน แล้วก็มาไถกบเอาที่หลังให้มันเป็นปุ๋ยค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าสิบ่เผาค่ะพี่น้องเบิ่งต่อเฟี้ยงที่ล่ะตัดจนจำอีหลีเด้เขาก็ไปเฮ็ดปุ๋ยไปเป็นปุ๋ยหมักบ่ได้ถิ่มจักอันจักแนวค่ะพี่น้องดินก็ดำดีดีสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่คือดินบ้านเฮาเด้เขาเจ้ารักษา เขาเจ้าเฮ็ดดีค่ะใส่ปุ๋ยเคมีใส่อิหยังสิใส่หน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่ เก็บเกี่ยวแล้วแล้วนี่ เพิ่นก็สิไถกบค่ะพี่น้องไถไถอีกรอบนึงแล้วก็หว่านวัชพืชหรือว่าหว่านหญ้าหว่านหยังไปจั่งซี้นะค่ะเพื่อจะเป็นปุ๋ยอีกอีกขั้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปรับปรุงดินไปในตัวพักดินไปนำ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาทั้งบ้านผู้ใดได้เบิ่งได้ชมก็อยากให้เอาไปพิจารณาไปปรับไปเปลี่ยนใส่เบิ่งค่ะพี่น้องมันดีอีหลีค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่น ใส่รถเด้อค่ะใส่เครื่องจักรมาตัดมาเก็บมาเกี่ยวข้าวโพดบ่ได้ใส่แรงงานคนเด้อค่ะ ตัดออกไปจนจำเหงาเลยค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิเอารถมาไถกบหน้าดินค่ะอันนี้เพิ่นก็เริ่มไถแล้วค่ะพี่น้องแปลนเอิดเติดเลยอันนี้คือหม่องที่แม่มาล่อนไทยให้หมู่เจ้าเบิ่งประจำเลยค่ะ ผ่านไปบ่กี่มื้อเอง เสียดายบ่ได้เห็นช่วงที่เพิ่นมาอั่น มาตัดค่ะ ช่วงที่เพิ่นเอารถไถเอารถอ่านเครื่องจักรมาเก็บมาเกี่ยวก็สิคล้ายๆกับ รถเกี่ยวข้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยยังเหลือเห็นต่อฟางมันอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มไถกบหน้าดินไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะ ว่าอยู่ทางพี่เพิ่น เฮ็ดเกษตรแนวใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ มันแตกต่างกับทางบ้านเฮาบ่ คันมาอยู่ทางบ้านเฮาคันอยู่นำไร่นำทุ่งสิก็สิเห็นคนแม่นบ่ค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอันนี้บ่เห็นไผค่ะพี่น้อง เห็นแต่ตอนมันเกิดล่ะกับตอนมันแล้วแล้วล่ะ <laughs> ข้อยก็งึดคือกัน ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สุขสำบายดีเบิดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ